สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะขอเอาเรื่องเก่าๆ ตั้งแต่หลานๆยัง เล็กๆอยู่นะฮะ คงจะประมาณกว่า 15 ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ซึ่งในตอนนั้นหลานๆของผมยังเล็กอยู่
ไม่ร้อนตรงนี้ไม่ร้อน
ลูกๆของผมซึ่งได้แยกย้ายกันไปอยู่
ขึ้นตรงนี้ลูกขึ้นตรงนี้
คนละที่แล้ว ได้ปรึกษากันว่าอยากจะพาเด็กๆไปเที่ยวกันสักครั้งหนึ่ง
ขึ้นตรงนี้มาจับตรง นี่ขึ้นได้
เอาแถวแถวชายทะเลที่ไหนสักแห่งไปกันคืนสองคืนแต่ต้องไปไม่ไกลมากนักนะ
พี่พิมพ์จูงน้องหน่อยสิ พี่พิมพ์จูงมือหน่อยพี่พิมพ์จูงมือหน่อย
เมื่อปรึกษาหารือกันแล้วตกลงกันว่าจะไปเที่ยวทางริมทะเล พัทยาก็จะดี และปรึกษากันอีกว่าระหว่างเดินทางไปจากบ้านที่กรุงเทพ ก็จะแวะไปเซ่นไหว้ บรรพบุรุษที่สุสานแห่งหนึ่งด้วย คือที่อำเภอบ้านบึง เพราะว่าในขณะนั้นเป็นเทศกาลเช็งเม้งพอดี ทุกคนจึงตกลงตามนั้น ในวันเดินทาง พวกเราจึงออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดเลย ลูกๆอยู่คนละที่ เขาจึงต้องเอารถของเขาไปเองแล้วก็ออกจากบ้านแต่เช้ามืดเช่นเดียวกัน มาถึงตลาดหัวกุญแจอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีก็สายมากแล้ว จึงเข้าไปเซ่นไหว้บรรพบุรุษ ที่อยู่ที่ฮวงซุยในสุสานแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากตลาดหัวกุญแจไปอีกหลายกิโล ที่สุสานแห่งนี้เป็นสุสานแห่งหนึ่งที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล มีฮวงซุยนับพัน เรียงรายสุดสายตา ตอนนี้เรา มาอยู่ที่สุสานของบรรพบุรุษของเราแล้วนะครับ เด็กๆที่มาด้วย เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเรามาทำอะไรกันนะ เขาก็เล่นกันอย่างสนุกสนาน สุสานแห่งนี้กว้างขวางมากเลยนะครับ มีฮวงซุย นับพันเรียงราย
พี่พิมพ์ไม่รับน้องมาด้วยล่ะไม่จูงน้องอ่ะ
เกือบจะเต็มพื้นที่นะครับ สุสานนี่ใครจะมาเก็บบรรพบุรุษ หรือญาติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เหมือนซื้อที่ดินแล้วก็มาสร้าง เป็นฮวงซุยเป็นสุสาน
กระดาษอะไรไหม
ราคาก็ไม่ใช่ถูกนะครับ
กระดาษเงินกระดาษทองอะไรมีไหม ตรงเจ้าที่อ่ะ
เอาเริ่มหรือยังเริ่มจุดยัง
เจ้าที่มีแค่นั้นแหละ
เริ่มจุดจะกินกาแฟหน่อย
ไหนไอไฟแช็กอยู่ไหนหนู
อยู่นี่
นี่
เดี๋ยวให้ตังค์เขาไปแล้วเรียบร้อย
อย่างเดียวนั่นแหละ นี่ก็เหมือนกันน่ะนี่ออโต้อย่าง
ตอนนี้พวกเด็กๆก็ช่วยเอาสายรุ้งเอาธงมาประดับ บนเนินดินนะครับ
โอ้ยน้องเพชรโอ้โหทิพย์มั้ยน่ะ
อ้าวแล้วแม่ไม่ผลไม้ไม่เอาไป
ที่มันเท
ถ้าจะไปด้วยไหมถ้าลงไปด้วยไหม
โอ้ใครจะไปด้วยไหมโอ้โห
ไม่ได้ร้อน
ชาดำต้องเทใส่แก้วหรือเปล่า
ประดับให้สวยงาม
คุณพ่อจับแม่มาเลย
ได้ค่ะได้
จะกระโดด
กระโดดยังไงลูกกระโดดเชือกกันเหรอ
ขึ้นไปเดินไปหาพี่ไป
ตอนที่ ก่อนที่เราจะมานะครับ เราก็ติดต่อมาทางสุสานเนี่ย ให้ส่งคน มาทำความสะอาด เช่นมาตัดหญ้าถางหญ้า แล้วก็ เราก็บอกวันที่เราจะมาเนี่ย ให้เขากางเต็นท์เอาไว้ด้วยเพราะว่าอากาศร้อนมากเลย ไม่มีต้นไม้เป็นร่มสักต้นหนึ่งเลยครับ เนี่ยไอ้เต็นท์มันก็คือผ้าใบขึงนี่แหละนะ ก็ต้องจ้างเขาเสียเงินให้เขา ก็หลายสตังค์อยู่เหมือนกันนะ คนที่ดูแลที่นี่เขา บ้านเขาอยู่ในตัวจังหวัดชลบุรีเขาจะมาที่นี่ประจำ ตอนที่มาถึงเนี่ย ได้ยืนคุยกันนะครับเขาก็คุยให้ฟังอะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้ของเราครับ เราได้เอาของเซ่นไหว้ ซึ่งได้เตรียมมาจากบ้านนะฮะเซ่นไหว้แล้วก็มี กระดาษเงินกระดาษทอง มี สิ่งต่างๆที่ทำจากกระดาษ หลายๆอย่างนะครับ เอามาเซ่นไหว้ด้วย แล้วพอตอนสุดท้ายสิ่งเหล่านี้เราก็จะเผาส่งไปให้ผู้วายชนนะครับ ท่านจะได้มีกินมีใช้ ในโลกของท่านนะครับ ลูกหลานที่มานี่ก็ได้ช่วยกันใหญ่ นับเงิน เป็นกระดาษนะฮะกระดาษพิมพ์ว่า ใบหนึ่ง 2,000 3,000 ใบละหมื่น 20,000อะไรเงี้ย ซึ่งประเดี๋ยวจะเผาไปให้เขา ได้เอาไปใช้ใน โลกของเขานะครับ
อ๋อเป็นเงินฝรั่งด้วยนี่
พี่รวยแล้ว
พี่ชอบมากเลยพี่รวยสุดเลยนะ
อันนี้เป็น
อ๋อเล่น
ฮวงซุย ที่อยู่ถัดๆไปนะครับ
เป็นล้าน
ไม่ทราบว่าเขามาเซ่นไหว้แล้วหรือยังเพราะตอนนี้ก็ เป็นเทศกาลของการ ที่จะมากราบไหว้บรรพบุรุษมาเยี่ยมบรรพบุรุษ
เกือบเที่ยง
ที่เขาเรียกว่าเทศกาลเช็งเม้งนะครับ
เป็นไง
เมื่อเสร็จธุระแล้วและก็ออกจากที่นี่แล้วจะเลยไปที่พัทยาไปพักที่พัทยาสักประมาณ2 คืน เพื่อให้เด็กๆได้ เที่ยวเล่นน้ำทะเลกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับเพราะตอนต่อไปนี่ออกจากสุสานแล้วจะไปเที่ยวที่พัทยากันครับ วันนี้สวัสดีครับ